ไข่ดี
นี่คือเบื้องหน้าและเบื้องหลังของรายการเราครับ เอาหูหมากูคืนมา คุณเต้ยรู้สึกยังไงกับการหั่นหัวหอมไหมครับ หน้าตาเขาจริงจังมาก
อยากรู้
โอ้เลยครับ
นี่คือล้างในถุงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับล้างกันสดๆเลยในถุงนี่แหละ
อืม
เสร็จกันเนื้อเสร็จกันในถุงเนี่ย
สุดยอด แครอท
เราจะมาดูการวิธีการหั่นแครอทกันนะครับ
หั่นเล็กๆเอาแบบนี้อย่าพึ่ง แนวยาวก่อนสิมันจะได้ง่ายๆ
อ๋อ
วิธีการ
อ๋อ
ดูวิธีการหั่นนะครับ
เออ เออเออนิ้ว
โอ้โหมีดรู้สึกมีดจะคมมากเลยนะครับ
นิ้วนิ้ว โอ้โคตรคมเลย
คุณเต้ยให้ความรู้สึกกับมีดยังไงครับ อธิบายหน่อยครับ
อ๋อ
ช่วยไข่วางอยู่นี่
เป็นประจำว่าเธอรักฉันไหม
นี่
เกมทำเพื่อกูเพื่อนกูอารมณ์เสีย กูไม่รู้จะลงที่ไหนละ
นี่ไง
ดูหน้า
เอาแว่นมายืม
อะไรมึงอัดวิดีโออะไร
เปล่าไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มึงอัดกูทำไม
ไม่มีแล้ว
อัดอะไรกูนั่งอยู่เฉยๆกูมาอัดมึงตอนไหน
มึงหันจอให้กูดูดิ
เต้ยไข่เยอะ
หันจอให้กูดูดิ
มึงมองกล้องอย่ามามองหน้า มองกล้องยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มยิ้ม
โอ้ยบยิ้มเลย
เมื่อกี้ไม่เห็นน่ะ
อยากเห็นไหมครับอยากเห็นไหมครับอยากเห็นไหมครับ
ไอ้ไอ้เหี้ย
ใจหัวเลยเหรอ
ใช่ครับผม
กูเห็นชัดเจน
เฮ้ยตอนแรกกูเห็นมันกำมากูนึกว่าไม่มีอะไรปุ๊บแค่นั้นแหละกูได้ยินเสียงไข่ร้าวกูรู้เลย
เป็นไงทำแบบอยากระบายไหมสีหน้า
ดีนะมันไม่แตกใส่หัว
รู้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างไข่แตกไข่หัว
ตอนนี้ถึงการพิธี
อยากรู้จังมันถ่ายอะไรมั่งสิบสี่สิบห้านาที
ถ่ายไก่มาถ่ายหน้ากูทำไม คือวิธีการหมักหมักไก่แบบขั้นตอนเร่งรัด
แค่แปด
เร่งด่วนปกติเขาจะมีถ้วยให้ถ้วยไว้หมัก
แล้วกล้องเรามันอะไรเงี้ยมันใช้
กูหมัก บนเขียงแม่งเลย
และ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 ที่หมักก็คือง่ายๆสองอย่างคือพริกไทยกับเกลือนะครับผม ก็คือแบบพิธีการหมักแบบเร่งรัด
หืม
เรื่องเมื่อวานนี้เรา
ไปเลย น้ำตรงน้ำตาลไม่ใส่กันหรอ
อุ้ย
ไปเลย ตาลน้ำตาลก็อยู่ต่อหน้าอยู่
ไม่เปิด
โอ้สวยแต่ว่า
เปิดไหมหรือลงครั้งเดียวแล้วค่อยเปิด
นะ
ลงครั้งเดียวค่อยเปิดแล้ว
เราลวก
ถ้ามีกูซื้อแล้ว
อะไรเพื่อนเป็นไร
เนื้อไก่ใช่ไหมครับ
อกไก่ครับ
อกไก่
เสื้อพอดีเป๊ะ
เนี่ย มันเรียนทั้งคู่
ไอ้แต้จะไปสั่งไม่ได้
โอ้ยยังไม่อยู่
ครับไปล้างมือ
กูบอกแล้วว่าอย่าเล่นเฮ้ย
โอ้ย มันอะไรโลกทำไมจัง มันอะไรโลกทำไมจัง
อะไรกูโง่มาสุดเดียว
อะไร มึงอัดวิดีโออะไรจัง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโจ้มึงร้องเสียงอะไรของมึงวะ
ต่อไปก็จะเป็นการ ทำข้าวผัด
เต้ มั่นใจว่านั่นคือวิธีตัดผม
ฮะ
เขาบอกว่าสับเบคอน
กูบอกว่ากูตัดเบคอน
คือ
เฮ้ย
เขา
เต้ยแบ่งแบ่งแบ่งเขาจะทำเป็นแบบทอดเป็นชิ้นเลยดีกว่าเพราะว่า
นี่ไงแบ่งครึ่งพอดีมันแบ่งครึ่งให้อีกแล้ว
ไอ้ใส่ถุงนี้ใส่ถุง
ตีถุงสิ เออลงเลยนะ
จัดเลย
ค่อยใส่ข้าวก่อนวะ
ข้าวจะครบไข่
ลงไหมอ่ะ
ได้หนักไปไหมนี่
แห้งไปไหม
มาจากไหนเก็บเลย
อะไรใช่ใส่สักนิดนึง
ไม่เอาลงไปทั้งหมดเดี๋ยวมันก็น้ำมันจะออกมาเอง เอาไปเลยไม่โจกทำไม อย่า อะไรครับ
พอเพียง
ถ่ายหลายๆมุมจะได้มัน
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 
เดี๋ยวกูกินเบคอนโชว์เลย
ให้กระทะมันร้อนกว่านี้ก่อน
กูว่ามึงไปเล่นกล้ามก่อนแล้วไม่ค่อยมาเบรก
ทำไมไม่บอกผมอ่ะว่าให้กระทะร้อนกว่านี้
อย่างนี้กูว่าเบ่งจน บนเบ่งจนขี้แตกกล้ามกูไม่ขึ้นรุ่น
ไปก่อนเลย ไปไป
บ้าต่อไปไข่
เฮ้ยค่อยใส่ข้าวก่อนวะ
ฮะ
ปกติค่อยใส่ข้าวก่อนวะถ้าข้าวเปียกอย่างนี้นะ
โอ้
ค่อยผัดให้มันแห้งก่อนค่อยใส่ไข่ ไม่ใส่แครอทหรือแครอทใส่ตอนท้าย
ใส่ทำให้ผัก
หอมนี่หอมนี่ต้องใส่ตอนนี้ไม่ใช่หรอ
อ่าฮะอ๋อต้องใส่ตอนนี้
ใส่เลยนะ
ใส่ดิ
ใส่เลยนะ
ใส่ดิ
ใส่เลยนะ
ใส่ดิ
มันจะลงหม้อแล้วนะ
อ่ะ
ใส่เลยมันจะลงหม้อนะ
ใส่ช้า
โอเค ไฟยังถามไม่แน่ใจว่าใส่เลยนะ
มึงจะเอาอะไรจากกู
ใช่ไหม
ดูนะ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 ใส่เลย
ไหนครับใส่เลย
อ่ะให้ดูหน่อยให้ดูหน่อย
ครับ
นี่คือหอมนี่ใส่เลย
อ๋ออ๋อเลยมาใส่หม้อ อ๋อ
ใส่มาเลย
กูก็งงกูก็งงอยู่ตั้งนาน
แต่ไม่ใส่เบย
กูไม่เห็นใส่หอมนะกูเห็นแต่เอาหอมใส่
เป็นไงข้าวแฉะ
ไม่ใช่
แต่ว่าผัดได้แต่มันเหนียวใช่มันยางข้าว
มันเหนียว
เป็น ทำเป็น
ข้าวแฉะนี่มันมันต่างจากข้าวเจ้ายังไง
มันเป็นข้าวข้าวข้าวเจ้าจะเป็นของไทยข้าวแฉะจะเป็นของจีน
อ๋อแฉะ จากชื่อจากชื่อก็บอกแล้วแฉะ แฉะโอ้โห
ได้ถ่ายไหมถ่ายไหม
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ เรามาดูหนังสั้นโฆษเรามาพักโฆษณากันสักครู่ครับ นี่คือศึกชิงข้าวผัดครับว่าใครจะได้กิน
มัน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 ติดเชือกมันติดเชือก
มึงก็เลือกอันใหม่ก็ได้
อืม อะไรนี่อันนี้อะไรนี่
เอ่อแป้งครับผมเราจะไปชุบเราจะชุบแป้งแล้วก็ทอด
อ๋อแป้ง อ๋อชุบแป้งทอด
ครับผม
เรา
อ๋อ
ข้าวผัดกันนะครับ
แป้งน้อยไปไหม
นี่คือเชฟเต้ย
อยากได้ช้อนที่ใหญ่กว่านี้อ่ะ
เอแป้งน้อยไปไหมอ่ะ
ไม่ไม่เยอะพอดีแล้วพอดีแล้วถ้าใส่เยอะนี้มันจะเหนียว
หรอถ้าถ้าไม่พอจะแท้โจ้ไปเอาแป้งอยู่
ใช่
อยู่ห้องมาใส่เพิ่มแป้งเด็กแคร์มีไหม
ใช่ ไอ้บ้า
สวัสดีครับ
มึงถ่ายอยู่นะ
คุณจะสัมภาษณ์อะไรผม
ผมจะถามว่าคุณ คิดยังไงกับอาหารที่กำลังจะ ออกมาให้คุณรับประทานนะตอนนี้
ผมมั่นใจเชฟสองคนนี้ว่าเชฟสองคนนี้ต้องทำให้ผมไม่ผิดหวังแน่
วัวกระทิง เอาหัวหมากูคืนมา มึงไม่ซื้อสิอยู่เปิดได้สี่สิบบาท
ผมรู้ว่าผมไม่ผิดหวัง เพราะฉะนั้นผมจะกินบักหุ่งรอก่อน
โอ้โห มันเป็นสับปะรดนะครับ
เขาเรียกอะไรบักมี่
บักนัดครับ
เออบักนัดครับ
บักมี่บักมี่นะมันขนุนครับ
บักอ๋อ แล้วผมจะฟังเพลงอินเดียรอด้วย
อ๋อ นี่ครับเรามา
อ่ะได้แล้วข้าวผัดไม่ต้องใส่ไข่
หืม
ฮะ
ข้าวผัดไม่ใส่ไข่
ค่อยบอกให้ใส่ข้าวก่อนแล้วค่อยใส่ไข่
ก็ใส่ข้าวก่อน <laughs> ตามสูตรเจ้าเลยนี่
ไม่สูตรเชฟสิ
ไม่มีซอสเลยเหรอ
ฮะ
ไม่ใส่ซอสเหรอ
ยังยังไม่ปรุง
ปลา
นี่คือไข่ที่เราตุนมาเอ้ยไม่ดิที่เราเตรียมมา
ตุนตุนตุนนี่คือมึงคือหมายถึงมันนานแล้วนะ
ก็คือโขกหัวโขกหัวตากล้องไปคนหนึ่งอ่ะ
อืม
ใช่
ถ่ายไหมถ่ายไหม
คือคือปอกคือคือใช้หัวมึงปอก มึงพูดได้ถูก
ราดข้าวเอ้ยไม่ราดไข่ไข่ข้าว
มาแล้วครับ
แล้วก็เริ่มควร คนแล้วนะครับ
ว่า
วิธีทำน่าอร่อยนะครับแต่รสชาติไม่รับประกัน
ไม่รับประกัน
งั้นมึงอย่ารับประทานนะ
มันไม่ได้ทำประกันอยู่แล้ว
มันเป็นมุกในการถ่าย
ไม่มีหมู ไม่ได้ใส่หอย
เต็มไม่ไม่สองชั่วโมง
น่ากินมากครับสี
แล้วอุปกรณ์ที่เตรียมมา
สีน่ากิน
แต่แต่เรื่องรสชาตินี่เราต้องไปกันชิมกันอีกทีทีหลัง ข้าวมันไม่ใช่ข้าวไทยไงมันเป็นข้าวจีน ข้าวแฉะ
ใช่เขาเช็ค
ข้าวแฉะคือยังไงครับ
เฮ้ยซื้อ
จำไว้ติดต่อกันก่อนถึงจะให้มึงได้ได้ติดเดียวติดต่อกันนะเว้ย
ตบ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 ยังไงก็ไม่ออกอุ้ยเริ่มออก
สวนไหม
น้ำเริ่มแตกแล้วครับ
สวนไหม
ไม่ต้องสวน
ไอ้นี่ตะกี้จะสวนอย่างเดียว
พอแล้ว
ผัดเสร็จเรียบร้อยเราจะไปดูตอนที่ ข้ามไปดูตอนที่เขาตกแต่งกัน
สาวไม่เห็นชอบผู้ชายเลย
กูมีน้องสาวตั้งหลายคนที่ ชอบผู้ชายเลย
มึงว่าอะไรนะเมื่อกี้ ทำไมทำไมคนทำไมคนที่มีน้องสาวต้องชอบผู้ชาย
คนถ่ายอะไร
กระดึกแล้วกระดึกแล้วก็ได้
โอ้ไข่งามว่ะใครทำวะ
กระดึกกระดึกกระดึก
ค่อยกระดึกจริง
เฮ้ยใครทอดไข่วะทำไมทำทำไมทำไข่งามจัง
ไข่งาม
โอ้ไข่กูสวยอีกแล้วเพื่อน
ไม่เหมือนไข่มึงหรอก
หมายถึงไข่ที่มึงทอด
ไม่เหมือนไข่มึงหรอก
ไอ้สัตว์เอ้ย
พวกเรา
Otaku BoyBands
ทีวี
วันนี้เราก็อยู่กับช่วง Otaku BoyBands
Cooking Cooking มิ่งมิ่ง
ผมพิธีกรนัส
ทอฟฟี่จีฟอกเกอร์
ผมเชฟหัวเล็กเหล็ก พี วี ดี เลย ยู อี ดับเบิล เอส ต้นข้าวครับผม
นี่เขาเขาเขามาจากคลิปแรกจริงจังนะครับ
เจนี่ยังจำได้กันได้อยู่นะครับ
จำได้จำได้
เอาวันนี้อาหารของเราก็จะเป็น ข้าวผัดปลาหมึกยัดไส้นะครับผมแต่เรามีของแถมให้ก็คือไก่
เดี๋ยวผมขอตั้งเมนูได้ไหมอันนี้
เอาโอเคนะครับผมให้เกียรติให้เกียรติคุณเลยก็ได้อะ
เกลียดคุณก็ได้
ปลาหมึกยัดไส้ภูเขาไฟทองแดง
โอเค
ตรงไหนวะ
นี่นี่ลองฉีกดูเดี๋ยวผมจะแหกให้ท่านผู้ชมดูเลย
ใช้ใช้มือเหรอ
ใช้มือนี่แหละมันบ้านๆนี่นี่ภูเขาไฟทองแดงไหม
ครับผมโบกกันด้วยมือสดๆนี่แหละครับ
บอกเลย
ไปบอกเขาทำไมเล่า
ปลาหมึกยัดไส้ภูเขาไฟทองแดง
นี่ครับดูอย่างนี้มันจะ
เออนั่นไงอ่ะเรามาถึงช่วงการชิมดีกว่าเราออกนอกลู่นอกทางไปเยอะ
แต่อ่ะ
อ้าวใคร
ให้เชฟให้เชฟเราชิมก่อนดีกว่าเพราะเชฟเราเหนื่อยมาก
หิวมากเลยครับผมตั้งแต่เช้าจน
นี่ครับ
เออ ผมจะกินเยอะ
น้ำซุป
อันนี้คือเบคอน
เบคอน
เบคอนนะครับไส้อั่ว
โอ้
อันนี้แค่ครึ่งนึง
อ่า
เชฟบอกกูหิว แล้วก็ปลาเมียก
เอามือ
แล้วก็ ไข่
แล้วก็ข้าว
ไข่ ไข่ นี่คือวิธีชิมของเชฟไข่
หิวครับผมหิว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 จริงครับ
ไข่ครับผม
นี่ครับ วิธีกิน
กินง่ายๆครับ
ครับ
กินไม่ได้กินกินไม่ได้จะทิ้งไป เดี๋ยวครับเชฟขอลืมอย่างนึง
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ไม่เป็นไรครับ
เชฟทำไมพูดไม่ชัดเลยล่ะ
อาจจะสงสัยว่าผักนี้เราเอามาตกแต่งหรืออย่างไรไม่นะครับ
กินได้
กินครับ เราไม่
กินได้กินได้
ทุกอย่างในจานนี้กินได้หมดครับยกเว้นจาน
ยกเว้นพิธีกรด้วย
คนต่อไปให้ท็อฟฟี่จีฟอกเกอร์เขาลองชิมกันเลยดีกว่า เห็นเขาบอกว่าเขาหิวมามากแล้วครับในหลังใหม่ ใจเย็นครับใจเย็นผมรู้ว่าหิวครับ
แม่
ไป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 มือเลยเหรอ
ผมผมจะทำเมี่ยงคำให้ดู
นี่ครับนี่คือการกินแบบ
บ้านๆ
คำเดียวคำเดียวจบ
คำเดียว
คือคำเดียวจบ เอาข้าวครับข้าวข้าวข้าวครับผม
เอาข้าวไหม
ข้าวครับโอ้โห ไม่ใช่ข้าวเหนียว
นี่เราจะ
ไม่เป็นไรมันก่อนก่อนหน้าต้องผ่านตัวเองมาแล้ว
นี่ครับนี่คือการกินคำเดียว เอาบอกความรู้สึก
บอกความรู้สึก
บอกดิบอกดิบอกบอกดิ
บอกดิ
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 บอก
บอกดิ บอกดิ
อืม
อืออะไรอืออะไร
อะไรอะไรครับพวกผมไม่สามารถอาจจะรู้ได้คุณต้องบอกความเป็นรู้สึก
บอกดิครับบอกบอกดิมันมันอึดอัดอยู่ในใจเหรอมันอึดตรงนี้เหรอครับ
น้ำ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 
บอกดิ
อืม
เป็นไงครับบอกออกสื่อเลยครับผม
พูดสิครับพูดสิแล้วโอ้ย
ยอด
ยอด
เออเยี่ยมเยี่ยมผมเนี่ย
ครับคุณชินจังต่อเลย
ไม่ไม่ด้วยเขา
มันสกปรกมากเลยอ่ะ
คุณชินจังต่อเลยครับ
มันสกปรกมากเลยอ่ะ
อืมมีแต่ซอสให้กูเหรอ
อันนี้รู้ไหมครับเดี๋ยวผมขอเกริ่นอย่างนึงตอนนี้เขายัดไส้ปลาหมึกเขาแอบกินด้วย
ใช่ใช่
มึงแหละ
กูเหรอ
คือรูมันเล็กครับมันใช้ไม่ได้มันเลยสูงคิดเลย
อะไรอีกวะเยอะจังเลย
ไก่ครับผมไก่เบคอนเบคอนแล้วก็ไส้ถั่วครับไส้ถั่วไส้ถั่วนั่นไส้ถั่วนั่นก็ได้แล้วก็ข้าวครับข้าว ข้าวครับอย่าลืมข้าวครับผม
เฮ้ยไข่ด้วยไข่ด้วย
เออเมื่อกี้ลืมไข่เลย
ข้าว หมดแล้วครับตอนนี้น้ำกิน
ลืมผักครับลืมผัก
เอาละครับดูวิธีการกินของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
นี่เขามาแบบ
มึงให้กูกินอะไรก่อน
เขามาแบบ
ก็เป็นแบบเมี่ยงคำก็ได้
น้องไม่เหมือนกันเลย
มันแหนมเนืองอุดรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกินแบบ
มีแหนมเนืองอ่ะ
อับอับเหมือนเชฟอะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ถ้ามีพริกน้ำปลากับซอสแดง
ใช่ไหม
เยี่ยมมาก
น้ำปลาพริกกับซอสแดง
แป๊บมือพี่จกเข้า
ชอบอันนี้มาก
เอ้ย คุณบอกความรู้สึกก่อนสิครับมาที่ผม
มันบอกแล้วบอกแล้ว
เขาบอกว่าเขาว่า
เขาบอกว่า
ให้ให้คนนี้รอเลยอันนี้ผมตักไว้รออยู่ผมไม่ไหวแล้วฮะฉันหรอ โอ้เหนียวมากเลยครับผม อย่างที่ผมบอกก็มีลาบอีกใช่เลย
นี่เป็น
ต้นข้าวครับต้นข้าวเจอคนที่ชื่อว่าต้นข้าวดูหนังหน้าไว้นะครับต้นข้าว
นี่นี่คือข้าวนำเข้าจากประเทศจีน
ใช่ครับข้าวแช่
ข้าวแช่
เหนียวนุ่ม
ข้าวแช่
อย่าลืมติดต่อก่อนใช้นะติดต่อกันก่อนนะถึงได้ใช้ติดต่อกันก่อนนะ
อ้าวโอ้ my god หนังฉีกยากจริง
คุณเอากาวเหรอครับดูท่า
ไม่ไม่นะผมว่าตอนนี้กับข้าวมันน้ำลายเยอะแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
แต่วันนี้กินเองนะครับผม
ดูดูมันกิน
รู้สึกว่า
กินตากล้องครับดู
โออิชิอ่ะ
โอ้ยเด็กอะ
โอ้ยบ้าอะไร
เราต้องกินนี้ก่อน
ตาคนคุณเอครับ เอเรียน
นักซ่าบ้าเซ็ครับ
นักซ่าบ้าเซ็กกันคลิปสอง
นั่งแย่ตลอดเลยปลาหมึกเนี่ย
ทุกคนครับให้ผมตัดได้ยังครับ
เดี๋ยวครับ
ยังครับยังครับ
รอผมกินก่อนนะครับผม
ตากล้องเอาไว้หลัง
นี่คือปลาหมึก
ดูดูดูเดี๋ยว
กูกินให้หมดก่อน
ดูดูเร็ว
ถ้าร้อนอีกจะถ้าถ้าถ้าร้อนกว่านี้จะโอเคมากแต่แต่ก็อร่อยครับ
เนี่ยเปิดต้องสั่ง
ยอดอาหารวันนี้ผมทำเองไม่สุดยอดเลย
เดี๋ยวผมอยากให้เห็นหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่มือของผมล้วน
ดูดูดู
ที่มือพวกผมล้วน
ดูดูดูเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูครับดูน้ำลายตากล้องครับ
ดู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 
ดูน้ำลายตากล้อง
โอ้โหน้ำลาย
เดี๋ยวเดี๋ยว ตากล้องครับซิดซิดปากแล้ว
ๆเป็นปากนะครับ
อย่าบังอย่าบังมา
ไม่เอาไม่เอาตากล้องไม่ออกเสียง
อ่าวันนี้เราก็สนุกกันเกินพอแล้วเรามา
บางอย่างครับ
ดูสวาปามสวาปามไม่หยุดเลยแล้วก็ปล่อยพวกที่สวาปามไปครับเราก็มาจบคลิปกันแต่เพียงเท่านี้ดีกว่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งจบเราก็ยังไม่หิวเลย
ใช่ไหม
โอ้ไม่เป็นไรครับ
ตากล้องไม่กินหรอครับ
ใช่ไหมตากล้องไม่กิน
เรารอลุ้นกันดีว่าอาหารครั้งต่อไปจะเป็นอะไรแต่ถ้าทางบ้านอยากมีส่วนร่วมด้วยแนะนำพวกเรามาเลยครับเดี๋ยวพวกเรา
ตัวสั่งครับเดี๋ยวพวกเราทำกันส่งให้
ตัวสั่ง
เดลิเวอรี่อุ้ย
อย่าลืมครับศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สี่เก้า เอ็ก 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 เอ็ก
ก็ฝากขอบคุณ ผู้ที่ติดตามชมพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับไปครับบ๊ายบาย